หกโมงกว่าๆนะครับหกโมงกว่าๆก็ ตื่นเช้าปกติพี่ไอก็ตื่นเช้าอยู่ทุกวันอยู่แล้ว นะครับก็ ตลาดยังเป็นตลาด OTC อยู่ น่าจะยังทำกำไรได้ ดีๆอีกสัก สักสองออเดอร์ก็แล้วกันเนาะ สักสองออเดอร์ เปิดมาพี่ไอเข้าเลยนะครับ ด้านล่างนี้เป็น อ่า price action ที่เรียกว่า pin bar นะครับแล้วมีแรงซื้อเข้านะครับ มันขึ้นไปทะลุแนวต้านได้ครับน้องๆครับ ปิดใต้เส้น เอส เอ ห้า ก็จริงนะครับแต่ทะลุแนวต้านได้ แท่งต่อมาเปิดนะครับ แล้วลงมาทดสอบที่แนวที่เพิ่งทะลุแล้วเกิด rejection ออเดอร์ลักษณะนี้ พี่ไอเจอเมื่อไหร่ก็เข้า นะครับ ไม่ใช่หมายความว่ามันจะชนะในทุกๆครั้งแต่เปอร์เซ็นต์การชนะมันมีสูง นะมันเป็นลักษณะจังหวะการกลับตัวนะครับมี price action ที่บ่งบอกแนวโน้มการกลับตัวถูกส่ง นะครับจากแนวรับขึ้นไป นะครับจนสามารถทะลุแนวต้านได้ แท่งต่อไปเปิดลงมาทดสอบที่แนวเดิม นะครับแล้วเกิด rejection ขึ้นไป บอกเลยว่าเจอเมื่อไหร่ก็เข้าไม่ได้หมายความว่าจะชนะในทุกๆครั้งนะครับออเดอร์ที่เราเข้าเนี่ยทุกออเดอร์มีความเสี่ยงทั้งสิ้นไม่ไม่ได้หมายความว่า เอ่อมันจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่า มันเป็นออเดอร์ที่เรา คุ้นเคยแล้วก็เข้าบ่อยๆแล้วมันชนะบ่อยๆ เอาแค่นั้นพอนะครับแค่นั้นพอ ออเดอร์เมื่อสักครู่นะครับ อ่าน่าจะเป็นลักษณะเดียวกับ ที่เมื่อคืน พี่ไอ live trade เป็นออเดอร์สุดท้ายนะให้น้องๆแล้วพี่ไอก็อธิบายแบบนี้แหละ นะครับว่า เมื่อคืนรู้สึกจะแพ้นะครับแพ้จุดเข้ามันเป็นลักษณะเจอการ ได้จุดเข้าไม่ดีเมื่อเมื่อคืนนี้นะครับ ช่วงสี่ทุ่มเนาะออเดอร์นี้นะครับพี่ไอเข้าตรงนี้นะครับมันพักแดงนะครับแล้วก็อีกแท่งหนึ่งขึ้นยาวเลย นะแพ้ไปซึ่งตรงเนี้ยเป็นตัว บ่งบอกชั้นดีเลยนะครับว่าสิ่งที่พี่ไอพูดไม่ผิดนะครับว่า เมื่อเกิด price action และมีแรงซื้อเข้านะครับแท่งต่อไปเจอยังไงก็เข้านะครับเจออีกกี่ครั้งก็เข้าเพราะว่า จากประสบการณ์นะครับมันมีโอกาสชนะสูงจริงๆ เนาะอันนี้พี่ไอก็จะบอกน้องๆไว้นะสำหรับน้องๆที่ เข้าไลฟ์สดเมื่อคืนนี้จะจำได้นะครับออเดอร์นี้ นะ ไปที่ออเดอร์ที่สองนะครับ นะ นี่นะครับตั้งแต่เมื่อคืนสี่ทุ่มนะครับมาเข้า สองออเดอร์เนาะสองออเดอร์ตอนก่อนนอนนะครับลงในช่องช่อง YouTube นะครับพี่ไอก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับช่อง YouTube ที่ อ่า เอามาแปะไว้หน้าหน้าเฟซเนาะเมื่อคืนพี่ไอไปลงไว้ในช่อง YouTube นะครับฝากติดตามกันด้วยก็แล้วกัน นะครับอ่ะ เดี๋ยวเราจะรอตรงนี้ดูตรงนี้นะครับ แท่งนี้มันกลืนกินกลับลงมานะ ขึ้นไปปุ๊บกลืนกินลงมานะครับถ้าได้จุดเข้าอ่า ไม่แน่ใจว่ามันจะสวนลงหรือเปล่าแต่ว่ามีโอกาสนะครับมีโอกาสที่มันจะลง นะครับแรงขายมันหนักๆนะครับ อ่ะรอก่อน อ่ารอตรงนี้แหละนะครับรอหน้าอีกสักแท่งสองแท่งน่าจะมีจังหวะเข้าออเดอร์นะฮะ แต่ตอนนี้ยังนะครับตอนนี้ยังนะปิดลักษณะนี้เข้าทั้ง buy ทั้ง sell ไม่ได้นะครับ ทั้ง buy ทั้ง sell เข้าไม่ได้นะ ด้านล่างนี้มีแนวรับตรงนี้เป็นแนวต้านนะครับเดี๋ยวเรารอดูก่อนว่าตกลงกราฟมันจะเอายังไงกันแน่นะฮะ ถ้าพรวดกลับขึ้นมาก็มีโอกาสที่จะ อ่าไปต่อนะครับ อืม อ่ะรอก่อนรออีกสักนิดนึง นี่เจอแนวรับนี่มีปัญหานะครับ ลงมาเจอแนวรับแล้วมีปัญหานะครับ อ่ะถ้าขึ้นมาปิดเบียดเบียดหรืออะไรบริเวณใกล้ๆตรงนี้พี่ไอจะเข้าบายนะ แต่ถ้าจะให้สวนตรงแนวนี้ไม่ไม่สวนนะครับไม่สวนเพราะว่าแรงเทขายตรงนี้มันแรงมันหนักนะครับ น่าตื่นเช้าอากาศดีจริงนก ร้องเต็มบ้าน อืม จะได้อีกสักหนึ่งออเดอร์ไหม อ่ะรอดูอีกสักนิดหนึ่งเนาะ อ่ะขึ้นมาขึ้นมาอยากจะเข้าบายนะครับจากแนวโน้มตรงนี้นะฮะ ถ้าแรงซื้อกลับเข้ามาในตลาดอย่างแข็งแรงอีกครั้งหนึ่งพี่ไอจะเข้าบายนะฮะ อ๋อแนวแนวเส้นกริดเมื่อกี้มันเป็นแนวย่อยนะครับ แนวนี้นะแนวนี้เป็นแนวย่อย นะครับพอขยับมาใน time frame ที่มันใหญ่ขึ้นแล้วมันหายนะครับ อืม อ่า ไม่ได้ละนะครับ อืม ยังไง เอ๊ะ แท่งนี้ ทำท่าจะขึ้นไปแล้วไม่สามารถ กลับขึ้นไปได้นะครับ แต่แรงซื้อพยายามอยู่ อ่า ยังไง เมื่อกี้นี้ถ้ามา reject บริเวณนี้เข้า order ออเดอร์ sell ไปแล้วนะ แต่ปรากฏว่าขึ้นพรวดแข็งไปก็ อ่า รอดูก่อนนะครับ อ่า ถ้าเบียด ถ้าเบียดแนวตรงนี้ ขึ้นไปเบียดแนวน่าจะมีจังหวะเข้าอีกออเดอร์หนึ่ง ดูจบก่อนนะครับ จบก่อน แต่ถ้าจบแบบนี้เข้าไม่ได้นะครับ ไส้บน หนักแล้วตรงนี้เป็นบริเวณแนวต้านเนาะ มันขึ้นไปพยายามขึ้นไป อ่า อะไรเนี่ย เน็ตทำท่ามันจะหลุด อ่ะ ยังไง อ้าย อะไรวะเนี่ย อ่า อยู่ไหนแล้วเนี่ย โอ้ ดูนะครับ ดูนะ เมื่อกี้ที่เราว่าอยากจะเข้าที่แนวแล้วมันขึ้นไปแข็งๆนะครับ สุดท้ายก็ลงมาปิดข้างใต้อยู่ดีนะ เออ น่าเสียดาย อืม ไส้เริ่มมานะครับ ไส้เริ่มมาคู่นี้แหม มีจังหวะเข้าไปออเดอร์เดียว แต่ตอนนี้มันเริ่มที่จะไส้เริ่มมาแล้วออกข้างๆแล้วนะครับ ไม่น่ามีจังหวะเข้าแล้วครับคู่นี้ คู่นี้ก็ไม่ได้นะครับน้อง คู่นี้ก็ไม่ได้นะ การเดินของกราฟไม่สวยเลยนะครับ อันนี้ก็ไม่ได้ อันนี้ออกข้าง อืม เหมือนจะปรับยกตัวขึ้นเนาะ เดี๋ยวจะเข้า order sell ถ้า ถ้า ถ้าพักตัวตรงนี้พี่ไอจะเข้า order sell นะ อืม ต้องดูนะครับว่าพักแบบไหนหรือยังไง เอ้ย ไม่ใช่เข้า order sell เข้า order buy พูดผิด นะครับ มันมีการยก low ขึ้นไป ยก low ขึ้นไป ตรงนี้มีแนวรับนะครับ พักตัวได้ค่อนข้างแข็งแรง ถ้า confirm ขึ้นไปได้เดี๋ยวจะเข้า order buy แล้วจบงานเลย นะครับ อ่ะ confirm ขึ้นไปได้ไหม ควรจะขึ้นมากลืนกินเลยนะครับ อ่า ถ้ากลืนกินขึ้นไปได้เดี๋ยวจะเข้านะครับ ดูเนื้อนะครับ ดูเนื้อ เส้น เอส เอ็ม เอ ห้า เริ่มออกข้างเหมือนกันแหมเสียวๆนะครับ เสียวๆอ่า โอ้โห ไม่ได้นะครับ แรงขายสวนหนัก โอ้โห ไม่ได้นะครับ ทะลุแนวรับเลยนะครับ มาเข้าเดอร์เซลนะครับ อ่า แรงขายสวนหนักนะครับ กลายเป็นแท่ง แรงขายห้อยหัวลงมานะครับ ทาบเส้น เอส เอ ห้า ลงมาเลยนะครับ ก็เข้าเดอร์ sell ไป เมื่อกี้ถ้าเกิดขึ้นไปเก็บ confirm ได้จะเข้านะครับ เพราะว่ามันยังอยู่เหนือแนวอยู่ แต่เนี้ยมันทะลุแนวกลับลงมานะครับ เป็นแรงขายนะครับ ส่งกราฟลงมาค่อนข้างแข็งแรงนะครับ พี่ไอก็เข้าเดอร์ sell ตามแรงขายของแท่งนี้นะครับ อ่ะ สองออเดอร์ช่วงเช้าๆ ส่งท้าย OTC ใช้เวลาไปกี่นาที ไม่น่าจะถึงสิบนาทีเนาะ ไม่น่ามีปัญหานะครับ วินขาดแน่นอนนะครับ ก็ อ่า ใสๆนะครับ ลาการสองออเดอร์นี้นะครับน้องๆครับ สวัสดีครับผม